Three, two, one. Musical commander at the controls. Please welcome.
สวัสดีครับ Fox Drive Special ครับ วันนี้ผมพามาดูครับ เจ้ายนตกรรมที่ถือได้ว่าเป็นไฮเปอร์คาร์คันล่าสุด ที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน Ultimate Series ของ McLaren นั่นคือ McLaren ELVA คันข้างหลังผมนี่ฮะไปดูกันเลยครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะฮะ และนี่นะครับคือโฉมหน้าของ McLaren ELVA นะครับรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็น Roadster Open Cockpit คันแรกและคันเดียวเลยฮะของรายการผลิตของ McLaren ที่อยู่ในตระกูลของ Ultimate Series นะฮะ Ultimate Series ก็คือเขาเรียกว่าคลาสรถยนต์ระดับสูงสุด ต้องเรียกว่ามันเป็นรถยนต์ไฮเปอร์คาร์นั่นเองนะฮะก็ถือว่าสุดมากๆนะฮะ การออกแบบงานดีไซน์เนี่ยบอกได้เลยว่าคันนี้เขาเรียกว่าไม่ยั้งฮะด้วยการออกแบบแบบแนว Open Cockpit จริงๆแล้วเนี่ยที่เราจะเห็นตัวที่มีเสา A และกรอบกระจกอยู่ตรงนี้นะฮะ จริงๆแล้ว Elva เนี่ยด้วยตามคอนเซปต์ในการออกแบบเนี่ยจะไม่มีเสา A นะฮะและไม่มีกระจกบังลมหน้า แต่ที่เห็นเนี่ยติดตั้งมาเนี่ยก็คือว่าแล้วแต่ละประเทศครับเพราะแต่ละประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะจดทะเบียนเพื่อวิ่งบนท้องถนนได้ถ้าปราศจากเสา A หรือกรอบกระจกหน้านะฮะสามารถติดตั้งได้นะครับคันนี้ที่เอามาเปิดตัวโชว์เนี่ยก็สาธิตให้เห็นว่าเมื่อมีกรอบกระจกหน้าและเสา A แล้วเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้ฮะ มามาดูในเรื่องความไม่ธรรมดาของเขากันก่อนดีกว่า แน่นอนครับเมื่อเป็น McLaren ฮะก็ต้อง lightweight นะฮะน้ำหนักตัวครับเพียง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมทั้งนั้นเท่านั้นเองฮะจากทั้งคันเนี่ยคันไม่เล็กนะครับแต่ทุกอย่างใช้วัสดุลดน้ำหนักหมดเริ่มตั้งแต่คาร์บอนไฟเบอร์ตัว แชสซีเนี่ยฮะโครงสร้างตัวถังเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสาม part ส่วนหัวส่วนกลางตรง cockpit แล้วก็ส่วนท้าย เนี่ยคือทำจากคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยน้ำหนักโดยรวมถึงบอกได้ว่าเบามากๆนะอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของเขาทุกสิ่งอย่างที่ไม่จำเป็นจะถูกรีดออกไป เรามาดูในเรื่องของงานดีไซน์ครับที่บอกว่า McLaren เก่ง Aerodynamic ไง ในเมื่อถ้าไม่ได้มีกระจกบังลมหน้าเนี่ยเขาจะคิดค้นระบบเทคโนโลยีที่ขึ้นมาว่า
ระบบ Active Air Management System เอ เอ เอ็ม เอส
มันก็คือระบบที่พูดง่ายๆเลยว่าสามารถสร้างกระแสลมฮะ ดีไซน์ให้กระแสลมเนี่ย flow ผ่านตั้งแต่ดูดเข้ามาตั้งแต่ใต้ท้องรถนะฮะด้านหน้า แล้วก็ทะลุไปตรงช่องแอร์มันจะมีช่อง air duct ซ้ายขวานะฮะอยู่ซ่อนภายใต้ตรงในส่วนของด้านหน้านี้ แล้วก็จะมีการซ่อนพัดลมฮะอยู่ด้านใน เพื่อปั่นให้กระแสลมนี้มีความเร็วสูงในการรีดให้ flow ออกขึ้นไป โดยที่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องมีกระจกบังลมหน้าอีกต่อไปครับพูดง่ายๆความเร็วที่ได้คงที่เนี่ยแอร์ตัวทิศทางของลมเนี่ยจะถูกจัดระเบียบลอยเหนือ ข้ามศีรษะของผู้โดยสารแล้วก็คนขับฮะทำให้ไม่ว่าจะฝนตก หรือว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยตัวมาลงแมลงหรืออะไรเงี้ยจะไม่มาโดนปะทะกับใบหน้าของคนขับและผู้โดยสารเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขับด้วยความเร็วในระดับหนึ่งเนี่ยระบบ เอ เอ เอ็ม เอส ถึงจะทำงานนะครับ แต่เจ้าคันนี้เนี่ยพอติดตั้งตัวกระจกบังลมหน้ามาบวกกับเสา A มาแล้วเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าตัดการทำงานของระบบตัวนี้ออกไปนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งใน เขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าของ McLaren นั่นเอง ไล่มาครับเราจะสังเกตได้เห็นนะฮะว่าการออกแบบ ในส่วนต่างๆของตัวรถเนี่ย เต็มไปด้วย Air Flow หมดเลยเนี่ยลมที่ถูกดีไซน์มาก็จะลอดเข้ามาเข้าตรงส่วนของประตูนะฮะ ดักเข้าไปเป่าตรงเครื่องยนต์นะฮะรวมไปถึงช่องนี้ด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องดักอากาศที่จะพูดง่ายๆเข้าอินเตอร์คูลเลอร์เพื่อที่จะเข้าไปจุไปสู่ท่อรั่วไอดีเพื่อให้พลังงานของเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะ ไล่ต่อมาอีกครับ เราจะสังเกตเห็นนะฮะนี่ฮะ แผง aero หลังนะฮะที่ทำสามารถทำได้ทั้งทำหน้าที่เป็นทั้งสปอยเลอร์ในตัว แล้วก็ทำหน้าที่เป็น Engine Brake นะครับสามารถตั้งชันขึ้นมาได้เหมือน McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส เนี่ยความใหญ่ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเต็มความกว้างของรถเลยครับตัว wing หลังเนี่ยฮะถือว่าไม่ธรรมดา แล้วถ้าสังเกตอีกก็จะเห็นว่าในส่วนท้ายเนี่ย ผิวรถเนี่ย เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะ สังเกตตั้งแต่ wing หลังส่วนท้าย แต่ไล่มาตรงนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าเกิดเขาเรียกว่าจะรู้สึกว่ามีการ transition ของคาร์บอนไฟเบอร์ fade ไปเป็นสีรถ ที่เป็นสีไทเทเนียมเนี่ย อันนี้มันเกิดจากเทคนิคการพ่นสีฮะ body panel เขาทั้งคันจริง ๆ แล้วเนี่ยของเจ้า Elva เนี่ยคือคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะฮะแต่ใช้เทคนิคการพ่นสีทำให้เกิด gradient ฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่า โอ้โห exclusivity มากสวยงามมาก ถือว่า exotic สุดๆเนี่ยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีลายคาร์บอนไฟเบอร์ไล่ transition ไปเป็นสีรถ อย่างงดงามเลยนะด้านหน้าเนี่ยจะดูเป็นสีรถปกติ แต่ไล่ไปท้ายเนี่ยจะเป็น คาร์บอนไฟเบอร์โชว์ไปเปลือยเข้ามาให้เห็นว่าโหรถคันนี้แล้วจริงๆ body panel คันนี้ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์นี่เองโหสวยสุดๆไล่ต่อมาครับมาดูในเรื่องของช่วงล่างนะฮะช่วงล่างเจ้าคันนี้ก็เป็นแบบ double wishbone นะฮะทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ เสริมด้วย โช้คอัพไฟฟ้าที่สามารถเขาเรียกว่า adaptive ปรับความแข็งอ่อนได้ตามโหมดการขับขี่และรวมไปถึงระบบ proactive chassis นะฮะ proactive chassis เป็นเวอร์ชันสองด้วยซึ่งจะทำงานสอดคล้องสอดคล้องกับ โปรแกรมการขับขี่แล้วก็พฤติกรรมของผู้ขับเนี่ยเพื่อ utilize ให้ช่วงล่างเนี่ย แข็งหรืออ่อนเนี่ยตามจังหวะที่การขับขี่เนี่ยทำได้อย่างชาญฉลาดทุกๆเสี้ยววินาทีจะปรับตัวตลอดเวลาความแข็งอ่อนจะถูกเซตตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมสำหรับรถยนต์ไฮเปอร์คาร์ ที่ทำให้การขับรถยนต์ไฮเปอร์คาร์ยุคนี้มันขับง่ายนั่นเอง นี่ไล่มาดูด้านหน้าโหสวยงามสมกับเป็นไฮเปอร์คาร์แท้จริงฮะด้านหน้าเนี่ยมีหน้าตาละม้ายคล้ายกับเขาเรียกว่าแมคคลาเรนตัว Speedtail เลยสวยงามมากๆฮะไฟหน้าที่ดูแบบ เรียวเล็กมากแทบจะ ไม่น่าเชื่อว่าจะส่องสว่างได้หน้าตาเหมือนรถต้นแบบ แต่แมคคลาเรนทำได้ครับ เนี่ยสวยสดงดงามจริง body ตัวถังเป็นแบบสองที่นั่งเท่านั้นนะฮะ ก็จะเห็นว่า ล้ำยุคขนาดไหนดูเอาฮะโอ้โหสุดจริงๆยิ่งถ้าไม่มีตัว กรอบกระจกหน้าเสา A เนี่ยจะยิ่งเห็นถึงความ ไม่ธรรมดาของรถคันนี้นะฮะ อ่ะเรามาดูกันเรื่องขุมพลังครับขุมพลังของ Elva เนี่ยนะฮะเป็นแบบ ก็คือขุมพลังเดียวกับ McLaren Senna แล้วก็ Senna จี ที ก็คือบล็อก วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตร Twin Turbo นะฮะเทอร์โบเนี่ยเท่าที่ผมศึกษาข้อมูลเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเทอร์โบที่เป็นเทอร์โบไฟฟ้าด้วยนะฮะ ซึ่งทำให้อัตรา boost เนี่ยมาได้แบบเร็วทันใจพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง รีดแรงม้าได้ แปดร้อยสิบห้า พี เอส นะฮะหรือประมาณ แปดร้อยสี่ บี เอช พี ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย นิวตันเมตร ถือว่ามากมายนะฮะรอบรอบสูงสุดของแรงม้าสูงสุดมาที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีส่วนแรงบิดเนี่ย แปดร้อย นิวตันมาประมาณที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที นะฮะส่วนลากรอบเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า แมคคลาเรนเนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะเครื่องยนต์เขาเนี่ยเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยเป็นแบบ เอ่อ flat plane flat plane เนี่ยก็คือเพลาข้อเหวี่ยงแบบระนาบนะฮะซึ่งจะทำให้ character ลักษณะเครื่องยนต์แบบ flat plane เนี่ยคือทำให้เกิดรอบจัดดังนั้นการลากรอบคนนี้จะสูงมากจะไม่เหมือน character เครื่องยนต์เทอร์โบปกติ รอบการทำงานสูงสุดจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเนี่ยถือว่าสูงมากในบรรดารถยนต์เทอร์โบด้วยกันเนี่ยน้อยคันครับที่จะสามารถลากรอบได้ถึง แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจ ในเรื่องการพัฒนาและวิศวกรรมด้านเครื่องยนต์ที่ถือว่า หาตัวจับยากนะฮะ อัตราเร่งครับอ้าวลืมไปเจ้า Elva เนี่ยจับคู่กับเกียร์ dual clutch เจ็ด speed โอ้โหก็ถือว่าสุดๆฮะเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วเจ็ด speed dual clutch เนี่ยมันสุดขนาดไหนเหมาะแล้วครับแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลัง อัตราเร่งนะฮะเจ้า Elva เนี่ยทำได้ศูนย์ถึงร้อยฮะ สองจุดแปด วินาทีเท่านั้นครับ ส่วน ศูนย์ถึง สองร้อย เนี่ยทำได้ หกจุดแปด วินาที Top Speed เนี่ยไปสุดที่ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ Quarter Mile เก้าจุดเก้า วินาที โอ้โห แค่สเปคบนกระดาษนี่ก็ว้าวกันแล้วนะถือว่าสุดมากๆ ไม่ได้สวยอย่างเดียว ไม่ได้พิเศษอย่างเดียว สมรรถนะนี่ถือได้ว่าหัวแถวระดับโลกจริงๆแหมสุดมากๆ โอเค เราไปดูในเรื่องความพิเศษในเรื่องต่างๆกันบ้างนะฮะ มามาดู detail ในเรื่องล้อฮะ ล้อก็จะเป็นแบบต่างขนาด หน้าหลังจะไม่เท่ากันก็คือหน้า สิบเก้า หลัง ยี่สิบ นะฮะ ยางหน้า สองสี่ห้า สามห้า แซด อาร์ สิบเก้า นะครับ คาลิเปอร์เบรกเป็นแบบ หก pot น่าจะ หก pot นะฮะ ขนาดใหญ่ จานเบรกเป็นแบบเซรามิกนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานเรียบร้อย ทุกอย่างเพื่อลด unsprung weight นะฮะให้น้ำหนักเบา steer พวงมาลัยแล้วรู้สึกว่าไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีแรงเฉื่อยไม่มี inertia นี่ก็คือคุณสมบัติเด่นตามสไตล์รถยนต์แมคคลาเรนที่พูดง่ายๆคือว่าการบังคับควบคุมเขาสุดยอดนะฮะไปดูล้อหลังฮะล้อหลังต่างขนาดครับ เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว แก้มยางครับ สามศูนย์ห้า สามสิบ แซด อาร์ ยี่สิบ นะฮะ Pirelli P Zero ยาง โอ้โห จานเบรกหลังใหญ่ไม่แพ้จานเบรกหน้านะเนี่ยคาร์บอนเซรามิก สี่ pot ใหญ่ฮะ โอ้โห ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นยี่ห้ออัลกอนหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะฮะ หรือไม่ก็อากิโบโนนะฮะที่ทำคาลิเปอร์ให้นะถือว่าสุดสุดมากๆ เราไปดูภายในกันดีกว่าครับมาเพราะว่ากันว่า นี่ฮะ มันจะมีวิธีฮะอ๋อแล้วก็การออกแบบด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเปิดประตูลงดูนี่ประตูนี่กดปุ่มจากด้านในนะฮะ ขึ้นมาเลยฟึบประตูก็จะเป็นแบบเปิดเปิดขึ้นนะฮะสวิงขึ้นนะฮะตามสไตล์แมคคลาเรนการออกแบบนะฮะคือจริง ๆ แล้วรถมันไม่มี ในเวอร์ชันปกติก็จะไม่มีตัวเสา A นะฮะทำให้การเข้าออกเนี่ยค่อนข้างลำบากถ้าเป็นเบาะมีความถ้าเบาะซ้ายมันเป็นแบบปกติ เขาเลยออกแบบนะฮะตัวเบาะนั่งเนี่ยให้มีขนาดสั้นนะฮะทำให้คนขับเนี่ยแล้วรวมไปถึงคนนั่งเนี่ยสามารถก้าวเข้าออกเนี่ยเข้าไปยืนในตัวห้องโดยสารได้เลยนะฮะเขาเลยจำเป็นที่จะต้องดีไซน์ในส่วนของตรงนี้นะฮะตรงที่นั่งเนี่ยค่อนข้างสั้นแล้วก็ตื้นนิดหนึ่งนะฮะเรามาดูความสวยงามของเขากัน นี่ก็คือห้องโดยสารนะฮะซึ่งจริงๆดูงานดีไซน์แล้วก็จะเห็นว่ามีความละม้ายคล้ายอาทูล่าเหมือนกันนะฮะตัวของแผงคอนตัว Dial Instrument Cluster นะฮะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะปุ่มสวิตช์ควบคุมนะฮะการทรงตัวควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี อยู่ตรงนี้ซ้ายมือนะฮะขวามือน่าจะเป็นเรื่องของการสวิตช์ควบคุมการทำงานของระบบเกียร์นะฮะเป็นแบบ manual หรือ auto นะฮะพวงมาลัยก็คือจะทรงเดียวกันหมดนะฮะทรงนี้สามก้านสวยงามพร้อม paddle shift นะฮะจอกลางครับก็จะเป็นจอกลางที่ใช้กันเกือบทุกรุ่นของ McLaren นะจะเป็นแนวตั้งสวยงามและควบคุมเนี่ยเหมือน iDrive เขาเนี่ยจะไปอยู่ตรง knob ตรงด้านด้านนี้นะฮะ ขั้นกลางครับด้วยแผงคอนโซลกลางแล้วก็แอร์ ออกมาซ้ายขวานี้แหมดูล้ำยุคมากแล้วก็ มาดูบางดูอะไรที่ไม่จำเป็นเขาก็จะเอาออกไปให้หมดนะฮะตามสไตล์เขา นี่ฮะเราจะสังเกตเห็นเลยครับว่าโครงสร้างตัวถังเนี่ย เนี่ยครับที่บอกครับคาร์บอนไฟเบอร์ bathtub นะฮะ ทั้งคันนะฮะทั้งห้องโดยสารเนี่ยขึ้นรูปด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งมีความแกร่งเหนียว น้ำหนักเบามากนะฮะและแน่นอนไม่ขึ้นสนิมไม่มีสนิมไม่ขึ้นนะฮะไม่ได้ใช้เหล็กเลย แม่เบาะครับสวยงามมาก รูปทรงแบบ bucket seat เต็มตัวฮะแล้วก็มีความบางเบานะฮะเพราะว่าเนี่ย body มันนะทำมาจากคาร์บอนหมดเลย เบามากบางมากแล้วก็เหมือน พนักพิงพวกนี้เหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็น ทำมาเพื่อมาลองนั่งตอนนั้นเองให้คนนั่งรู้สึกว่าไม่เจ็บหลังแต่จริงๆแล้วเหมือนนั่งอยู่บน เอ่อขึ้นรูปด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันดูเหมือนนั่งอยู่บนแบบ รถแข่งประมาณนั้นส่วนเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงเนี่ยฮะลำโพงเนี่ยจะถูกดีไซน์เอาไว้ตรง ด้านหลังหูเลยฮะของคนขับคนนั่งนะฮะเพราะว่ารถยนต์แบบ Open Cockpit แบบนี้หรือ Open Rooftop อะไรพวกนี้เนี่ยจะทำให้ได้ยินเสียงเครื่องเสียงเนี่ยลำบากนะฮะดังนั้นการดีไซน์เขาเนี่ยก็คือใส่ใจเครื่องเสียงจะมาอยู่ด้านหลังหูซึ่งเคลมไว้ว่าได้ยินเพลง ชัดและไพเราะแน่นอน มาขอไปดูในเรื่องอื่นบ้าง มาดูนะฮะจะเปิดสวิตช์ให้ดูนะฮะตรงที่เก็บสัมภาระนะครับปั๊บ นะฮะมาดูนะครับ นี่ฮะ ตรงถูกซ่อนไว้ที่ low over hoop นะฮะที่เป็นแบบ double bubble นะฮะแหมเท่มากๆเลยฮะนี่เราจะเห็นนะฮะเป็นช่องเก็บของนะฮะที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยช่องนี้ฮะที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นช่องที่เก็บสำหรับหมวกกันน็อกนะฮะและที่เห็นเป็นสองลูกสวยๆตัวนี้นะฮะมันจะโชว์ตัว Air Intake นะฮะพูดง่ายๆคือ Air Filter นั่นเองนะฮะที่ถูก vacuum ดูดเข้ามาแล้วก็จะมากรองกรองอากาศตรงนี้ก่อนแหมดีไซน์ได้สวยงามมากๆเลย ในนี้ก็จะมีกระเป๋าเล็กน้อยฮะนะฝั่งนู้นนะฮะเอาไว้ใส่ของซึ่งออกแบบมาเฉพาะแล้วใส่ได้ตามเข้าไปในช่องเขาเท่านั้นเองเลย นี่ฮะหมวกกันน็อกครับเดี๋ยวลองมาดูกัน มาดูนะฮะหมวกกันน็อกนะครับ คือเอาง่ายๆซื้อคันนี้แล้วเนี่ยเขาจะแถมหมวกกันน็อกสองใบนะฮะ พิเศษจากโรงงานเลย ของเบลนะฮะเนี่ยเป็นสีดำด้านนะฮะสวยงาม เอาไว้สำหรับใส่ตอนที่พูดง่ายๆคือว่าถอดกระจกบังลมออกนะฮะแหม สวยมากๆสวยมากๆอันนี้ก็เป็น exclusivity นะฮะสำหรับ McLaren นะฮะ Elva เท่านั้นนะครับของเบลแหมเท่จริงๆแล้วก็สามารถที่จะเก็บเข้าไปได้เหมือนเดิม โอเคเรามาดูส่วนอื่นนะฮะ ไล่กันมาต่อนะฮะเดี๋ยวจะลองขอเข้าไปนั่งดูนิดนึงนะครับ ที่เขาว่ากันว่านะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยสามารถยืนได้เนี่ยครับเข้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าเหยียบได้เลย ยืนได้เลยครับ เนี่ยครับ ก็ขึ้นมายืนได้เลยนะฮะ เขาดีไซน์มาแบบนี้อยู่แล้วทำให้เข้าออกง่ายนะฮะ แล้วก็จับที่พวงมาลัยแล้วลงไปนั่งนะฮะ แม่ ข้างในถือว่าเข้ามานั่งปุ๊บเนี่ยโหแบบ อารมณ์อะดรีนาลีนมันสูบฉีดเลยฮะก็คือรถแข่งดีๆนี่เอง เนี่ยฮะเบาะเนี่ยพอเข้ามานั่งปุ๊บก็รู้สึกว่ากระชับนะฮะ ล็อกตัวติดแน่นเลยทุกอย่างที่รู้สึกว่าถูกสร้างมาเพื่อการขับแท้จริงแหมสวยงามมากๆไล่มาดูนะฮะพวกคอนโซลเดี๋ยวผมมาลองเปิดสวิตช์ให้ดูนิดนึง อ่าตอนนี้เราปลุกการทำงานขึ้นมาบ้างนะฮะ ก็จะหน้าจอก็จะมีกราฟิกขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นรูปรถ เป็น Digital Instrument Cluster เป็นแบบ Fully Digital นะฮะ ซึ่งก็เขาเรียกว่าตามมาตรฐานของรถยุคนี้นะ พวงมาลัยครับเป็นแบบสามก้านคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะท้ายตัด เพื่อหลบเข่านะฮะ ส่วนนี้ฮะหน้าจอกลางครับ ก็ขึ้นมาเป็นกราฟิกนะฮะว่า Elva แล้วรวมไปถึงเดี๋ยวคงจะมีหน้า User Interface ขึ้นมาให้เราดูกัน นี่ฮะการเข้ากงเข้าเกียร์เนี่ย simple ครับและง่ายมาก นี่ฮะ D N R อยู่แค่นี้เองครับง่ายๆ อันนี้ก็เป็นช่องแอร์ ที่ออกแบบแล้วผมมองนึกถึงถึงความล้ำยุค นะฮะก็ดูสวยงามเท่ นี่ฮะ trim ในส่วนต่างๆ นี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลย นะฮะ ข้างใน simple ครับเรียบง่ายมากไม่มีอะไรเท่าไหร่นะฮะแต่เข้ามานั่งแล้วบอกเลยว่าแม่ง อยากจะขับออกไปข้างนอกมากนะโหมันต้องขับดีมากๆแน่นอนนะคันนี้ถือว่าเป็นระดับไฮเปอร์คาร์ที่เรียกได้ว่าเมืองไทยมีแค่ สอง คันเท่านั้นครับ คันหนึ่งนี่ถูกจองไปเรียบร้อยโดยเจ้าของที่เป็นคนไทยนะฮะส่วนอีกคันหนึงกำลังรอลุ้นอยู่ครับว่าจะจบดีลกันยังไง และที่สำคัญทั้งสองคนนี้ที่ซื้อ Elva นะฮะทางคุณแชมป์นะครับวิทยวัฒน์ชินบารมีนะฮะ ซี อี โอ ของทาง NicheCarsgroup นะบอกไว้เลยว่าทั้งสองคนจะได้รับสิทธิ์ซื้อ the next พี วัน แน่นอนนะโหถือว่าสุดโต่งจริง สุดยอดจริง ๆ
นอกจากความสุดของตัวรถที่เราเห็นในตัว Standard Option แบบนี้แล้วนะฮะ ลูกค้าตัว Elva เนี่ยยังสามารถที่จะสั่งสั่งตัดในส่วนต่างๆ ตามใจนึกสามารถเอาไป collab กับแบรนด์ต่างๆ ที่ลูกค้าอยากได้เช่นอย่าง Bulgari Louis Louis Vuitton หรืออย่าง High Brand อะไรต่างๆ อย่างอื่นได้อีกนะฮะ ที่โปรแกรมแบบนี้เขาเรียกว่า McLaren Special Operation นะฮะ เอ็ม เอส โอ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเพียงแค่ว่าอยากจะไป collab ให้มันมีงานดีไซน์ของแบรนด์ high brand อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาใน detail ต่างๆ ในเรื่องของภายใน หรือจะไม่ว่าจะเป็นภายนอกเลยก็ตามเนี่ยแค่เพียงเท่านี้ครับ สั่งตัดพิเศษจ่ายเงินโอนเงินปุ๊บเนี่ยทาง McLaren จะไปดีลกับแบรนด์ต่างๆ เหล่านั้นให้ทันที แล้วก็จะมีการทำดีไซน์ออกมา present ให้กับลูกค้าได้ดูนะฮะว่าชอบไหมชอบแบบไหน ชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไง combination อะไรประมาณไหนสีสันอย่างไรลายกราฟิกดีไซน์อะไรยังไง โอ้โห ถือว่าสุดในสุดของสุดนะฮะ <laughs> เรียกได้ว่าถ้าใครขับ Elva และสั่งตัดแบบ เอ็ม เอส โอ เนี่ย โอ้โห เขาเรียกว่าแต่ละคันนี้ unique นะฮะจะ unique สำหรับคุณเท่านั้น
โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ การพามาดูรถยนต์ไฮเปอร์คาร์ที่ถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดใน Ultimate Series ของทาง McLaren ครับ McLaren ELVA สุดจริง ๆ ครับ กับราคา สองร้อย ล้านบาทครับ ตอนนี้ยังมีเศรษฐีอีกหนึ่งคนนะฮะ ถ้าเศรษฐีท่านไหนนะฮะสนใจก็รีบมาคุยได้เลยครับ ที่ NicheCarsgroup นะฮะ วันนี้ foc drive ขอลาไปก่อนครับ ถ้ายังไงชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอไปก่อน สวัสดีครับ